รู้ไว้ไวรัสโควิด สิบเก้า จุดเสี่ยงในที่สาธารณะ จับแล้วต้องรีบล้างมือกันนะคะ ลูกบิดประตู ราวบันได ห้องน้ำสาธารณะ โทรศัพท์สำนักงาน ไมโครโฟน เหรียญหรือธนบัตร ตู้ เอ ที เอ็ม โต๊ะสำนักงาน ปุ่มกดลิฟต์ รถเข็นในห้างสรรพสินค้า ที่เปิดประตูสาธารณะ โควิดป้องกันได้ล้างมือกันบ่อยๆนะคะ ด้วยความห่วงใยจากเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ค่ะ